ตอนนี้ผลงานนะครับก็เป็นมีถ่ายทำละครเรื่องใหม่ทางช่อง7สีนะครับละครเรื่องก้าผาเหล็กครับเป็นละครหลังข่าวครับผมใช่ครับผมก็ติดตามชมภายในปีนี้อย่างแน่นอนครับผมเป็นค่ายของพี่เอกรังสิโรจน์นะครับพี่เอกรังสิโรจน์เป็นผู้จัดครับผมก็ติดตามทางช่อง7สีเวลา น่าจะมาช่วงประมาณ สองทุ่มครึ่ง ถึง สี่ทุ่มครับคือถ้าแฟนๆที่เคยชมละครจากจักรวงศ์เนาะที่ฟิวเป็นพระเอกมาหลายๆเรื่องนะครับเราก็เป็นพระเอกแบบว่าเป็นคนดีมาตลอดเลยส่วนเรื่องกล้าผาเหล็กนี้ก็พลิกบทบาทนะครับในเรื่องของกลับมาเป็นแบบว่าหน้าตาอยากให้ชมกันนะครับว่าหน้าตาแบบนี้แล้วเล่นเป็นตัวร้ายมันจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยก็ลองติดตามชมกล้าผาเหล็กจริงๆแอบเครียดมากนะตอนที่ทางทีมงานติดต่อมาว่าเอ้ยต้องเล่นเป็นตัวร้าย character บอกว่าคือร้ายมากๆเลยอะไรเงี้ยเราแอบเกรงมากอะไรเงี้ยเพราะว่าซ้อมอยู่นานแต่พอไปเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมัน relax หรือเรียกค้นพบตัวเองตลอด5 ปีที่เราเล่นพระเอกมามันไม่ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีสนุกดีครับก็แอบมีเครียดบ้างนิดหน่อยในเรื่องของแบบว่าเราตั้งใจทำงานอะไรเงี้ยอยากให้มันออกมาแบบว่าคนดูแล้วรู้สึกว่าอินไปกับมันมากที่สุดอะไรเงี้ยครับก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็เหลืออีกประมาณ 2-3 คิวนะครับก็ถ่ายทำแล้วก็เดี๋ยวจะได้ชมกันเร็วๆนี้ด้วยครับผมใช่ครับ ตอนนี้มาเป็นนักแสดงอิสระแล้วครับหมดสัญญาแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นนักแสดงอิสระแต่ว่าก็ยังแสดงอยู่กับทางช่อง7ครับหรือทางค่ายอื่นนะครับจะมีความเมตตานะครับให้เราได้ร่วมงานก็ยินดีครับผมครับในส่วนตัวก็นอกจากที่จะเล่นละครแล้วนะครับห่างหายไปจากจอประมาณ2 ปีได้แต่ว่าเราก็ยังทำในเรื่องของผลงานเพลงอยู่อะไรเงี้ยครับก็มีผลงานเพลงสู้ความเหงาไม่ไหวหน้าหน้ามาเป็นแฟนแล้วก็ยังมีค่าย RMS เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เขาก็นำเพลงผู้สาวสำน้อยนะครับเอามาให้เราได้ร้องใหม่อะไรเงี้ยออกมาในเวอร์ชั่นแบบใหม่ๆของเราอะไรเงี้ยก็ยังเดินทัวร์ on air เขาเรียกว่า on tour ทั่วประเทศเลยนะครับในเรื่องของแบบร้องเพลงอะไรเงี้ยครับใช่ครับ คือจริงๆคนที่ชมละครเราอะ ติดตามแต่ละครจากจักรวงศ์เราหมดเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราอยากเล่นละครที่มันเป็นแนว part ปกติให้คนได้ดูว่าเวลาเราเดินไปข้างนอกเนี่ยคนจำในภาพของเราแบบใส่สูทแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเวลาเราใส่ชุดจากจักรวงศ์เนี่ยบางคนที่เป็นแฟนละครจริงๆ เห็นก็จะจำได้แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ชมอะไรเงี้ยเขาก็เอ๊ะ ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เราก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยอยากเล่นละครที่เป็นแนวปกติบ้างอะไรเงี้ยครับก็ออกมารับงานแบบนี้อะไรเงี้ยครับผมจริงๆแฟนๆถามมาเยอะมากครับใน Facebook แล้วก็แฟนแฟนคลับเก่าๆถามมาเยอะว่าอยากให้กลับไปเล่นอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าแฟนก็คือชื่นชอบเราตั้งแต่แรกแล้วก็ตอนนี้ก็ยังติดตามอยู่นะครับแฟนคลับยังเหนียวแน่นอยู่อะไรเงี้ยครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสผู้ใหญ่ให้โอกาสได้กลับไปเล่นอีกอะไรเงี้ยก็ยินดีนะครับยินดีครับเพราะว่าเราก็ยังไม่ลืมเราเติบโตมาจากละครจากจักรวงศ์ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเราซึมซับมาตั้งแต่เด็กด้วยอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปเล่นอีกครับผมปีนี้มีอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าปีนี้เป็นโปรเจกต์รำวงสามช่าอะไรเงี้ยก็บางคนเห็นแบบว่าภาพเป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นพระเอกอย่างนี้เราร้องเพลงเป็นแนวไหนก็คือสนุกสนานด้านหน้าเวทีก็คือรำวง สามช่าสนุกสนุกเลยอะไรเงี้ยใครที่อยากติดตามชมก็พิมพ์คำว่าฟิวกิติกรในเขาเรียกว่าใน YouTube ก็ได้เราก็จะมีผลงานของเราโพสต์อยู่ตลอดผลงานเพลงคือเราทำมาปีหนึ่งเนี่ยเราทำมาประมาณ เดือนละเพลงเลยก็ว่าได้นะครับก็อยากให้ติดตามชมดูอะไรเงี้ยครับปีนี้เยอะมากนอกจากจะเป็นละครเราก็จะมีซีรีส์มีภาพยนตร์นะภาพยนตร์ก็ภาพยนตร์เกี่ยวกับพญานาค ฟิวก็มีโอกาสได้เล่นเป็น พระปู่ศรีสุโธนะองค์พญานาคนะครับในภาพยนตร์เรื่องนาคาอวตาร นะครับก็เดี๋ยวติดตามชมภายในปีนี้ด้วยเพลงรักบ้านทุ่งเกี่ยวกับละครเพลงลูกทุ่งอะไรเงี้ยก็จะมีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่ส่วนผลงานละครก็กล้าผาเหล็กครับผมใช่ครับใช่จริงๆเดินมาเต็มตัวแล้วคิดว่าตัวเองแบบสายมูเต็มตัวแล้วเพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะมีแฟนๆหรือคนที่เขา สายธรรมะเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าอ๋อฟิวกิติกรนี่มาสายมูแบบเต็มตัวแล้วอะไรเงี้ยเราก็ศรัทธาทุกอย่างนะครับศรัทธาในเรื่องของการเป็นพุทธศาสนาอะไรเงี้ยครับเราก็เข้าวัดทำบุญด้วยศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเป็นที่พึ่งทางใจด้วยคือทุกอย่างเลยครับหัวใจตอนนี้นะครับยัง วิงวิงยิงอยู่ครับยังหาคู่อยู่ <laughs> ไม่ได้ปิดครับไม่ได้ปิดครับก็มีเข้ามาคุยกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังไม่โฟกัสถึงตรงนั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็ มีคุยนะครับยอมรับว่ามีคุยอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัวฮะไม่เหงาครับไม่เหงาวาเลนไทน์ก็จะมีแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ฟิลมีร้านด้วยเปิดร้านไอศครีมบิงซูด้วยนะครับอยู่แถวซอยแบริ่ง31/1ก็จะมีแฟนๆรวมตัวกันทุกเทศกาลอะไรเงี้ยก็จะมาพบเจอที่ร้านอะไรเงี้ยนำดอกไม้มาให้นำตุ๊กตามาให้อะไรเงี้ยก็สนุกสนานอยู่กับแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยครับใช่สเปคของฟิลนะครับก็เป็นคนที่แบบว่าอยู่กับเราได้แล้วเหมือนเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันแล้วคุยกันเรารู้สึกว่าเราไม่รำคาญนะครับเข้าใจเราอย่างเงี้ยครับยังไงก็ได้ใช่ครับผมครับไม่ต้องสวยมากก็ได้ครับ ขอให้เป็นคนดีอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ
อาจจะเจอในสายบุญไหมคะ
จริงๆน่าเราเป็นคนสายบุญสายมูน่าจะเจอกันในสายนี้มากกว่าเนาะใช่ครับ <laughs> ครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับละครเรื่องกล้าผาเหล็กนะครับเร็วๆนี้ทางช่อง7สีนะครับแล้วก็ผลงานเพลงนะครับเราก็จะผลิตเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องเลยครับก็สามารถติดตามชมได้ในช่อง YouTube ฟิวกิติกร Channel นะครับผมก็สามารถติดตามรับชมได้นะครับผม